นี่
กี่ตัว สองตัว ได้ทำกินไปยังไก่
ไก่ยัง ไก่ลาย
กินแต่หมูใช่ไหมหมูนี่
กินแต่หมูวะ
กลางถ่ายภาพไก่ไก่นี่ชี้เข้าไปใกล้ๆหน่อยเดินเข้าไปใกล้
เดินมา
เปิดไฟเดี๋ยวก่อน
ไฟไม่รู้เปิดได้เปิดได้ไม่รู้เลยนั่น เปิดได้มั้งไฟนั่น
ใช้นิ่งหรอ
ผมถ่ายถ่าย
เดี๋ยวผมจะทำ
อืม หาลักหาขโมยเขาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขา
ไอ้ชี้ตรงนี้หน่อย
ไม่หาอยู่ที่เฉยไม่เป็นหรอก
ชี้มา
ขี่ขี่ลงนี่มองเฮ็ดนี่
นั่ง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 ย้อนก็ได้ลูกพี่นั่งย้อน
นั่งลง
เออหันหน้ามานี่เลยหันหน้ามาทางผมนี่
ไม่ได้ไปทำกินอย่างมันใส่ใส่นี่
แยกแยกกันลูกพี่
นั่นน่ะสอบนั่นสอบ
สอบได้ก็ได้
แยกออกเออใส่อะไร
นี่ก็สอบอยู่ข้างล่าง
เออกระสอบเห็นไหมน่ะไอ้เรือ ใส่กระสอบ เนี่ย
เลือดหมู
เดี๋ยวแม่ชี้ผมนะ ไก่เลยเนาะจะได้รู้
เฮ้ยถูกแบบไก่หลวงตาเนาะ
เออครับ
มืดเนาะ
มันถ่ายรูปนะ เอาให้มันถ่ายลงนั่งลง
งั้นนะลูกพี่ดูกล้อง เอา ไป
เอาใส่กระสอบลูก
แล้วก็ชอบเนาะ
เอาดิ
ไปกันเอาติลูกข้าวไปแล้ว
นี่ไงคนกักนี่ก็คนหมูเต็มนี่มาถ่ายรูปคนหมูก่อน
ถ่ายแล้ว
ไปยัง
ถ่ายแล้วถ่ายตรงนี้ที
คนหมูดำน่าจะ หมูป่านั่นบ่ หมูป่า เลือดน่าจะทำ
มีนี่ปะ ไอ้ มีถุงอยู่บ่ลูกพี่เคลียร์เอาขนไปนั่นนี่
เขียวๆคนไปนั่น ถุงเขียวก็ได้ครับ เออ
ผมจะเคลียร์เอาเอง
ช่วยก่อน